ปาก
หนูร้องว่าไงนะ ร้องว่ายังไง
อะไรนะ
ร้องอะไรเมื่อกี้
ใจสู้ หรือ เปล่า
ไหนสู้ทำไงสู้ทำยังไง
ทำไมเห็นไหม
ทำมือยังไงสู้
ข้างไหน
ข้างไหนข้างนี้ สู้ทำยังไง
ปากเรียววะ
อะไรนะ
สองข้างเลยได้ไหม
ไหนอันนี้เหรอสู้ สู้อย่างนี้ใช่ไหม
ทำไม
<laughs>
อันนี้เหรอ
อ่า
ได้
<laughs> ยิ้มยิ้ม ยิ้มไหวไหม
บอกเรื่องไหม
ไม่ไม่ไม่